ฮ่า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  ฮ่าฮ่าฮ่าก็อยู่กับผมสันติโนหนึ่งนะครับก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะครับทุกคนก็เราสิมาเปิดแพ็คนะเออเว้าอีสานสะเถาะเออมาครับทุกคนมือนี้ผมสิมาเปิดแพ็คเนี่ย กับเป็นแพ็คตำนานนะครับน่าจะเป็นรอบสุดท้ายแล้วนะครับ น่าจะเป็นรอบสุดท้ายของปีสองพันยี่สิบเอ็ดแล้วโอ้โหแพ็คนี้ ก็ไม่ดีนะครับอยากได้ปากีซองโอ้โหถึงเกิดกันนั่นแหละนะครับมาครับมือนี้สีได้บ่ได้นะครับมาไปครับมือนี้กับ จี พี อาจจะบ่หลายนะ ก็เป็นรอบสุดท้ายนะพี่ก็จะไม่พลาดเส้นเคยเด้อเอาไปจังหวะนี้เอาอิตาลีป่ะ กับมือนี้นะครับขออภัยกับสากหลังนะเด้อทุกคนก็คือมันบ่สะดวกนะทุกคนก็คือเออพี่กำลังเก็บห้องแล้วก็แต่งห้องอยู่นะมันยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะเออกับเบื้องหน้ารอๆพี่ไปก่อนนะประมาณนี้เลย โอเคครับไปต่อนะ ปักจีซองเท่านั้นปักจีซองโอ้โหบ่ออกว่ะ มื้อนี้กา จี พี บ่หลายก็ขออภัยแน่เด้อมื้อนี้ผมสิมาเปิดสอง ไอ ดี นะ เอาเบอร์สิบเจ็ดครับ โอ้โหวันนี้เปิดหน้าในรอบกี่เดือนวะเนี่ยเออบ่ถึงเดือนในรอบสองอาทิตย์มั้งเนี่ยโอ้โหทุกคนว่าผมหล่อไหม ถ้าใครว่าผมหล่อก็กดหนึ่งมานะเออ ไปครับมื้อนี้กา จี พี บ่หลายครับเหลืออยู่สามแสนนะไป โอ้โห อิตาลีเอ้ยอิตาลีแม่งเตี่ยอ่าปารีสครับเอา ไปครับจังหวะนี้เบอร์สอง โหฮาคิมิว่ะทุกคนกราบมื้อนี้นะครับก็ขออภัยอีหลีนะครับกับฉากหลังนะครับก็คือมันยังบ่เสร็จสมบูรณ์เด้อก็คือผมยังแต่งห้องอยู่นะครับก็นั่นแหละก็ไฟมาเราเด้อกระจัดระยะไฟบ่ถึงนะครับตอนนี้เออ กะจังสี่ไปก่อนนะครับเออมื้ออื่นเดี๋ยวผมสิมาเฮ็ดแบบเต็มที่ละกันนะ เอาแมนซิตี้ เอาเบอร์สิบเจ็ดครับเควินเดอะบอยเออจังสี่ได้ไหม เบอร์สิบเจ็ดไหมโอ้โหแต่ว่าทำทานบ่ออกเลย <laughs> อยากได้ปักมิงมองปักมิงมองแหม มันสิเบิดแล้วรอบสุดท้ายแล้วนะเดียเออ ไปโอ้โหบอแตกตำนานบ่ออกว่ะ อ่ะสเปนสเปนครับ เอา โอ้โหเบอร์สิบห้าใครวะ ใครวะโอ้โหเออบอกอันนี้ผมจำซื้อมันบ่ได้วะเก่งนะมันซื้อว่าอย่างวะลืมละเออ โอเคนะครับกลับไปเรื่อยๆนะ ไปจังหวะนี้ อ่ะโอ้โหมันก็บ่ออกนะทุกคนก็คือเออออกยากอยู่เด้ โอ้โหเบอร์แปดนะครับ การมื้อนี้ จี พี บ่หลายนะครับกับมีประมาณสามแสนกว่านะเออ กับตอนนี้เหลือสองแสนแล้วเฮ้ยเฮ้ยท้องกูไปไหนวะเนี่ยโอ้ยทุกคน เอาเอาเอา ท้องไปไหนวะ ผมมีอยู่เจ็ดร้อยนะ เฮ้ยหรือว่าผมหลงเปิดวะทุกคน หรือว่าผมหลงเปิด แม่นบอ แม่นบอวะโอ้โห เอาเอา เฮ้ยแตกเอาแตกเสเอาแต่ว่านี่ปักมิงมองไหมปักมิงมอง เอางงเลยแหมท้องหายไปไหนวะ ผมจำได้ว่าผมมีเจ็ดร้อยนะก็คือตะกี้อะผมไปเบิ้ง จี พี เอามันก็เหลือสองแสนนะแต่ว่าท้องไปไหนวะ เฮ้ยเกินปุยมุย โอเว่นว่ะ งงเป็นไก่ตาแตกเลยกูเอาทดอยู่ดีๆท้องก็หายวะสัตว์ โอ้ยอย่างวะ ไปครับ เรื่อยๆเด้อมื้อนี้สอง ไอ ดี ครับชิวๆครับชิวๆมื้อนี้ เอาตอนนี้เหลืออยู่แสนแปดแล้วนะ โอ้โหหรือว่าผมหลงเปิดวะ โอ้โหแม่ง ถ้าหลงเปิดเนี่ยแม่งโคตรปึกเลยนะ เออ โคตรปึกเลยนะครับถ้าหลงเปิดนะโอ้ยอย่างวะ เอาปารีสครับเบอร์เจ็ดครับเอ็มปาแป๊บโอ้โหเอ็มปาแป๊บมาวะ โอ้โห โอเคนะครับเรื่อยๆนะครับมื้อนี้สอง ไอ ดี นะครับกะนั่นแหละครับเรื่อยๆคือเก่าเด้อตอนนี้เหลือเหลืออยู่หนึ่งแสนห้าหมื่นแล้วเด้อไปครับเหลืออีกว่ากี่รอบแล้วนะกับบ่ฮู้ว่ามื้อนี้ปาร์คจีซองมันสิออกไหมเออปาร์คมิงมองนั่นแหละเออ โหใครวะเนี่ย เฮ้ย ยังวะ ขอแน่ เอา ไปเลยโอ้โหกันยังบ่แตกนะโอ้ จาน โอ้โห ก็น่าจะเป็นแพ็คสุดท้ายแล้วนะครับของปีของอหย่างว่าปีสองพันยี่สิบเอ็ดนะ กับบ่ฮู้นะครับว่ามันสิอัพตอนไหนนะครับแต่ว่าผมก็เห็นเออแรงข่าวมานิดๆน้อยๆแล้วนะครับก็เขาบอกว่าแพ็คเนี่ยจะเป็นแพ็คสุดท้ายนะ เอาเยอรมัน โอ้โหเบอร์เก้าเก้าครับ โอ้โหใครวะ ตอนนี้เหลืออยู่แปดหมื่นแล้วนะครับมีโอกาสอยู่สามเทียนะ ไปครับเอาไปครับเรื่อยๆ โอ้โหกับบ่ออกปะเฮ้ย สามแสนสี่แสนแม่งได้ตัวเดียวนึงโอ้โห เสียท้องพร้อมโอ้โห ใครวะ เจ็บคอแล้วบัดนี้ทุกคนไปครับเหลืออยู่หาหมื่นเด้อเหลือโอกาสอยู่สองเทียไป โอ้โหกันยังบ่แตกอยู่โอ้โห <laughs> เฮ้ยกูจะร้องโอ้โหกูจะร้องแล้วกูจะร้องโอ้โห เบอร์ซี่ครับเอาเป่าตัวแรด เป่าตอเลสนะครับโอ้โหตอแรดก็มา ตอแรดก็มาโอ้โหลิ้นแม่งพันกันแล้วไปครับรอบสุดท้ายไป โอ้โหกับบอกออกว่ะ อ่ะแต่ว่า จังไหนครับ โอ้โห แล้วก็ใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับอยากให้พี่รีวิวห้องนะครับก็บอกพี่ได้นะเออเออบอกผมได้นะครับกะสำหรับมือใหม่นะที่กำลังทำ YouTube นะเออบอกพี่ได้นะโอเคครับมาไอดีต่อไปกันโหลดเด้อ ไปครับมือนี้กาหวังว่าสิได้อยู่นะครับ ไอดีนี้มีอยู่สี่แสนนะสี่แสนเกือบห้าแสนเลยนะครับขอสักสองตัวพอแล้ว เอาตัวแรกไม่ออกว่ะ ก็เอาเป็นว่านะครับคันมันว่าคันมันว่าแตกนะครับผมสิกดขามเลยเด้อเอาเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะทุกคนคันว่าแตกกับกดขามนะ โอ้โห ไม่ออกเลย ไปครับทุกคนกันเรื่อยๆนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหา ไอ ดี นะครับก็ทักเข้าไปในเพจพี่ได้เลยนะครับก็วันนี้พี่จะลงขาย ไอ ดี ขายรอบใหม่นะ ก็มีหลายนะครับมีหลักร้อยจนหลักพันนะเออไปเบิ่งในเพจผมโหลดเด้อใต้คลิปครับลิงก์อ่ะใต้คลิปเออ โอ้โห ไปเรื่อยๆนะ คันว่าแตกกับกดขามนะ โอ้โหบ่ออก โอ้โหไม่ออกว่ะ ฮ่า ขอแน่ขอแน่ทอเนี่ย โอ้โหกับบ่ออกว่ะ กะ <laughs> คลิปนี้แม่งโคตรโจทย์เลยนะครับปกติเนี่ยถ้าผมมาเปิดอ่าตำนานนะ จี พี แม่งต้องสามล้านสองล้านขึ้นนะเออ โอ้โห รอบนี้แม่งมาแค่แสน แสนห้าแสนสี่แสนเอง เออ จังหวะนี้โอ้โห ใครวะ ตอนนี้กาสองแสนแล้วเด้อไปครับเรื่อยๆไปครับเรื่อยๆไปครับเรื่อยๆ ตำนานโอ้โหกองเต้มาวะ ไปครับเรื่อยๆครับ เจ็บคอแล้วเด้อ <laughs> พี่น้องเจ็บคอแล้วนะ เอา โอ้โหตำนานมาว่ะเฮ้ยตำนานมาว่ะล็อกไปเอ้ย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 เกือบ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 ขายแล้วปะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเกือบขายแล้วโอ้โห เอาไปครับไปต่อเด้อ โอ้โหบ่ออกว่ะ <laughs> มันไม่ออกโอ้โห ไปครับเรื่อยๆนะ ถ้าใครว่าผมหล่อก็กดหนึ่งมานะครับทุกคนผมหล่อไหมเออ โอ้โหอาซาว่ะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมันบ่แม่นแนวเลยเด้เนี่ยมาในถอเออ ห่วย ว่าสิมาแม่โอ้โห ห้าแสนแม่งออกสองตัว เอาบัดนี้ใครวะดำดำครับ เอาจังหวะนี้โอ้โหริวันโดว่ะเออริวันโดห้าอย่างวะโรมาริโอว่ะโอ้โหตัวนี้โหดเอาเรื่องนะไอคอนนะเออ หลุดแล้วหลุดเลยนะตัวน้อยๆผิวๆสิเป่งเลยบอกตัวเนี้ยเออ ไปครับไปต่อเนี่ยหนึ่งแสนแล้วนะ เอาไปครับขอสักตัวนึงครับจบข่าวเลย อ่าโอ้โหบ่ออกว่ะ แสนสามแล้วไปครับ โอ้โหกับบ่ออกนะ ฮะ โอเคนะครับไปต่อเรื่อยๆนะ โอ้โหกับบ่ออกนะ ฮ่าฝากกดไลค์กดแชร์ให้พี่หน่อยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่นะก็ตอนนี้พี่อยากไปถึงหนึ่งแสนเร็วๆนะก็บอกว่ามันสีฮอดตอนไหนนะก็ฝากแน่เด้อกดซับเนี่ยเออ โอ้โหหกหมื่นแล้วบัดเนี่ย ไปครับ บ่แตก ไปครับรอบสุดท้ายแล้วเด้อครับทุกคนคันบ่ได้กะเออกะจบคลิปซ้ำนี่เลยละกันนะ เอาไปครับ โอ้โหรู้เรื่องครับโอเค ฮ่า ก็ฝากกดไลค์กดแชร์พี่หน่อยเด้อเอองั้นกับบ๊ายบายนะครับไปเจอกันคลิปหน้ากันเลยนะครับกะตอนนี้นะครับผมกะขอเวลาไปเฮ็ดห้องต่อเด้อทุกคนก็นั่นแหละนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อเออไปแล้วครับซ้ำนี่ล่ะเด้อไปแล้ว